โอเค แล้วอันนี้ยูจินทำปากจูยังไง โอ้เหมือนไหมสวยไหมเนี่ย สว
สว
ย
ย
เก่งอะทำงานไปลูกเก่งเก่งเก่ง
เก่งมากเลยค่ะเก่งมากเลยค่ะ
ดอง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 ขอโทษพี่แป้งด้วยนะคะอาจจะกิริยาบางอย่างพี่แป้งอาจจะไม่ค่อยทำเนาะ
ฮะ
ลองดูไหมดองดึงดองดึงลองไหมพี่แป้ง
นาวมาช่วยหน่อย นาวมาช่วยหน่อยเร็วมาเร็ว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 
ในจังหวะที่เต้นหันไปดูหน้าพี่แป้งนี่คือแบบ
นาวมาเร็วเร็ว
ค่ะน้องค่ะคุณน้องคือในใจแบบ
มานี่มาลูกมานาวมานี่มาเร็วเร็ว
มะนาวจ๋า
มานาวมาเร็ว
มะนาว มะนาวจ๋าโอเคพี่เจนจะเงียบ
มานี่เร็วค่ะ
เจนจะเงียบ
กำลังอยู่ไว้ต่อต้านนะคะอีกหมดแล้วจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะจะหมดแล้วนะเก่งมากเลยค่ะ
พี่เจนจะเงียบ ยู
เก่งมากเลยค่ะ
หลงตายูจินมาก
ใครที่สนใจสั่งกับตัวแทนได้เลยนะคะ
อะไรนะ สั่งได้เลยนี่ไปเป็นลูกสาวพี่แป้งละ
เนาะ ไปไหมกลับบ้านเรากลับบ้านเราไหมคะกลับบ้านเราไหมคะ
ยูจินไหนลองทำปากพี่แป้งทำปากจูพร้อมยูจินสิ
ทำปากจุเร็ว
ปากจูก่อนนู้นทางนู้นลูกทางนู้นปากจู
เร็วเร็วปากจุทางนู้นทางนู้น
อุ้ย
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวาน
ปากจูปากจูปากจู
อาจุบพี่แป้งทีหนึ่ง
อ่ะจุ๊บค่ะเร็วจุ๊บค่ะจุ๊บ
ไหนรักพี่แป้งทำไงรัก
รักกันไหมคะรักกันไหมคะ
อ่ะจบแล้วจริงๆจบจริงๆแล้วแหละ
อยากได้กลับบ้านเลยอยากได้กลับบ้านเลยค่ะ
ลูกสาวเหรอคะเนี่ยลูกสาวเหรอคะ
ลูกสาวคนใหม่ค่ะ
อ๋อค่ะน่ารักจังเลยนะคะฮะ
พี่หมี
มี
พี่หมี
พี่เริ่มแล้วเริ่มแล้วมาแล้วทีนี้มาแล้ว
เรียกพี่แล้วพี่นาวเร็วนะเร็วพี่นาวเรียกพี่นาวเร็วพี่นาวนาว
ไหนเรียกนาว
นาว
ไหนเรียกนาวสิ
ดูน้องนี่น้องยังเล่นด้วยเลยมาเลยไหมลูก
ค่ะไหนเรียกนาวก่อน นาว
น้อง นาว
เก่งมากลูก ไหนพี่นาวอยู่ไหน
พี่นาวอยู่ไหนคะพี่นาวอยู่ไหนคะ
แล้วคนนี้ใครเนี่ย คนนี้ใคร พี่แป้งจะเอาทุเรียนเข้า
ได้
เพราะว่ารับรอง
กี่แน่นอนใช่ไหมเนาะ
พี่แป้งลองถือเข้ามาก่อนแล้วดูเดี๋ยวพี่แป้งเนี่ยเขามีทุเรียนมาให้ยูจินให้ทุกคนจับตาดูบันทึกหน้าจอไว้ดีๆช็อตนี้เลยบอกเลย100
ได้เลย
ล้านวิว เดี๋ยวมาดูนะคะว่ายูจินจะทำยังไง
มานะคะ เดี๋ยวเราจะเอา
ยิ้มหวานทีนึง
โอ้โห เดี๋ยวเฮ้ยเราต้องเอานี้ออก
ทุกคนขาแล้วจะบอก